สวัสดีครับ มาพบกับ Condodo Studio วันนี้เราจะพาทุกคนไปพบกับ ห้า อันดับละครเรตติ้งสูงสุดตลอดกาลของช่อง เจ็ด HD จะมีเรื่องไหนกันบ้าง ไปดูกันเลยครับ อันดับที่ ห้า คาดเชือก
มีอะไรที่ผมควรรู้นอกเหนือจากหน้าที่ที่ต้องทำใช่ไหมครับ
นาคามนขนด หนุมานผ่านลงกา ธรณีสถานไหว
นี่ครับหมวกคุณ
ถึงเวลาและที่อำเภอโพทองจะต้องเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น
อันดับที่สี่ สาวน้อยอ้อยควัน
ไม่มีข้าวสุก
มะขินเป็นคนโลภเราจะให้สินบนเขาเพื่อให้เขาแจ้งเบาะแสว่าลูกของเราอยู่ที่ไหน
ถ้าถูกจับต้องหนีให้ได้
ถึงเวลาที่ฉันจะต้องต้มเด็กนี่บ้าง
ทำไมแม่ต้องทิ้งฉันด้วย
ต้นเท่าแขน แบนไม่แบนเล่นเสียวเพียงว่าเดียวของอ้อย หวานไม่น้อยกว่าใคร ในยามนี้ไม่มีแม่อยู่ข้างกาย คอยซับน้ำตาปลอบใจ เดียวได้ไร้แม่อาทร
อันดับที่สาม เพื่อนแพง
ไม่มีอะไรทำให้พี่สิ้นรักเมื่อเพื่อนได้ นอกจากพี่จะไม่มีลมหายใจ
พี่รอเขาเป็นคู่มั่นข้า อย่าคิดแม้แต่จะแย่งพี่รอไปจากข้า เอ็งอย่ามาเสนอหน้า
คำสั่งจากฟ้า หรือโชคชะตา ขีดเขียนให้เธอและเธอต้องมาเกลียดกัน
อันดับที่สองข้ามากับพระ
เกิดมาชีวิตหนึ่ง ถ้าทดแทนคุณแผ่นดินไม่ได้ จะอาศัยอยู่ไปทำไม
การฆ่าพระนะมันบาปนะโยม
ข้ามากับพระ
ข้าเสือใคร ผมไม่ชอบให้ใครมาต่อรอง
อันดับที่หนึ่ง
นางในฝันของผม
นางชดา
นี่คุณมีจริงเหรอเนี่ย รินเป็นผู้หญิงคนเดียวที่ผมรัก และจะแต่งงานด้วย
ผู้หญิงที่เตชินจะแต่งงานด้วยต้องเป็นผู้หญิงที่เหมาะสมเท่านั้น
ทำให้มันขาด
กูจะตามเอาคืนพวกมึง ทุกคน
ครับผมและนี่ก็เป็น ห้า อันดับละครเรตติ้งสูงสุดตลอดกาลของช่อง เจ็ด HD ยุคทีวีดิจิทัลนะครับผม มีเรื่องไหนที่คุณชื่นชอบกันบ้าง คอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะครับผม และก่อนจากกันวันนี้ครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องเราเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไป แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ